อุ้ยใหญ่ไหมอะลูก อุ้ยอุ้ย
อุ้ยใหญ่ใหญ่
ดึงขึ้นมาลูกลองดึงขึ้นมาสิ ดึงเบาๆนะ โอ้ หลุดไปแล้ว
ทำไมหลุดนะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
วันนี้มาปักเบ็ดเหยื่อเขียดกับลูกชายครับ มีเบ็ดมา40หลังไม่รู้จะใส่ได้หมดหรือเปล่าครับมีเขียด อยู่ประมาณสัก20-30ตัว เดี๋ยวไปใส่เบ็ดกันครับวันนี้ ในทุ่งนาครับน้ำใหม่ๆ ผมไม่รู้ว่ามันจะมีปลาหรือเปล่านะเดี๋ยวไปใส่เบ็ดกันครับ วิธีการใส่ก็ ไม่ยากครับ เหยื่อเขียดก็ใส่ให้เขียดมันลอยๆสักหน่อย ให้เขียดลอยน้ำสักครึ่งตัว ประมาณนั้นนะครับ ใส่ครับผมใส่เบ็ดต่อ ตรงนี้คันนึงลูก ข้างๆกันนี่แหละ
โอเคหยิบเบ็ดให้
ก็ไม่รู้จะมีปลาหรือเปล่านะครับ เงียบไม่มีเสียงปลาดิ้นเลย โอเคครับเดี๋ยวมา ยามเบ็ดด้วยกันตอนเย็นนะครับตอนมืดตอนนี้ขอใส่เบ็ดก่อนครับ ไป ก็ได้เวลามายามเบ็ดแล้วครับผม ตอนนี้เป็นเวลา 4 ทุ่มกว่าแล้วมั้งเนี่ย ไปดูเบ็ดกันลูก
ไปเลย
4 ทุ่ม 20แล้วครับ รอบแรกของเรา
อันนี้เหมือนเดิม อันนี้อย่าหมด
ยังหมดแล้วลูก
ผมมีต่อแป๊บนึงนะ เหยียบไปไหนวะจ้ะ
โอ้คันนี้เหยื่อหมดเดี๋ยวเปลี่ยนเหยื่อไว้ก่อนลูก
ไปสอบอยู่นี่เหรอ
เดี๋ยวเปลี่ยนเหยื่อไว้ก่อน
คุณถือนะผมไปดูก่อน
เดี๋ยวเปลี่ยนเหยื่อไว้ก่อนครับเดี๋ยวไปลุ้นด้วยกันครับว่าจะมีแต้มหรือเปล่าวันนี้หลุดเหรอลูก โอ้น่าจะหลุดนะ
หลุดใช่
โอ้ยปูกิน
แล้วปูอ่ะทำไมปูหลักงั้นอ่ะ
คันนี้เหยื่อหมด โอเคครับจะเปลี่ยนเหยื่อครับ วันนี้มาใส่เบ็ดก็ เงียบมากๆเลยครับไม่ได้ยินเสียงปลาเลย สงสัยปลายังไม่มาเนี่ยเลยครับมาแต่น้ำ คันนี้ก็เหมือนเดิม ก็ เดี๋ยวไปลุ้นกันดูครับ
ทำเดิมนะ
ว่าจะมีตัวมีแต้มให้รับชมเปล่าเนี่ย ไม่กินเลยครับผม
เหมือนเดิม
โอ้เหมือนเดิมหมดเลยเหรอลูก ไป โอเคครับถ้ามีแต้มมีตัวยังไงเดี๋ยวถ่ายรับชมครับผม
น่ะ
ตรงนี้ก่อน
ตรงนี้ก่อน ตกลง เนี่ยเป็นไง
คันข้างหน้ามีแต้มครับน้องมังกรบอกครับผม โอ้โอ้ โอ้ อยู่ไหมเนี่ย
กินไหมถอนไหม
ถอนมาดิลูกถอนมาดิ
เอื้อโอ้โหติดคอแน่นมาก มานี่
โอ้ตัวสวยอยู่นะ
อ่ะ
ก็ตัวสวยอยู่ครับผม ใช้ได้เลย ประมาณสัก2 ขีด โหมีปลาอยู่ครับ มีความหมายมาแล้ว1 แต้มครับผม
หนึ่งแต้ม
นี่
ง่าย
เดี๋ยวไปลุ้นกันต่อครับ มีความหมายแล้วครับผม
ใส่น้ำก่อน
เห็นเงียบๆนึกว่าจะไม่มีปลาครับมีแล้วครับ
มันใส่แค่ตรงนี้ใช่ไหม หนูขอไปก่อน
แป๊บนึง
อ๋อเบ็ดอยู่นี่
ปลาอะไรลูก
ไม่รู้ดิ
โอ้ปลาช่อน
ซ่อนเหรอ
ตายแล้ว
ซ่อนตายเหรอเป็นไรอ่ะ
ตายแล้วครับผม
เอาใส่น้ำซะหน่อย
นี่ครับ ตัวเท่ากันกับเมื่อกี้เลยครับหมันๆครับผม เก็บครับผมตัวนี้
เออ
ตัวที่2นะครับแต้มที่2ของเรา
พ่อ
ปลากินแล้วมันหลุด
ใส่มันกินแล้วหมุนดิ้ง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 เนาะ
ดอก
เนี่ยดูเป็ดไปช่วยถึงนี่
โอ้ม้วนติ้วๆเลย เสียงว่าปลากินแล้วหลุดนั่นอยู่นะ
ต้องสูงๆอย่างนี้จะล้มเลย เฮ้ยตั้งอย่างนี้เหรอ
โอ้หมุนติ้วๆเลย
โอ้โหกินไงเขาเนาะ กินไปได้ยังไง
เดี๋ยวใส่เหยื่อไว้ใหม่ครับ มีความหมายนะครับ2 แต้มครับนึกว่าจะไม่มีปลาครับเห็นเงียบ
ไปทางไหนต่อ ผมลืม ตัวอ้วนเลยเหรอ ฮะ
ไปลุ้นต่อครับผม
ไปได้เลย
อันนี้มีแต้มครับผมอันนี้มีแต้มครับ
ช่องใช่ไหม
ปลาอะไรอ่ะลูก
ปลาช่อนลูก เดี๋ยวปลาช่อนเลย เดี๋ยวปลาช่อนเลย หนูถอนนะ
ลองถอนมาดูดิ
นะ
ไหนพ่อดูดิ
โอ้ติดแน่นเกิน ต้องใส่บึกจัง
ตายยังอ่ะ
หน้าตายแล้วมั้งไม่ดิ้นเลย
ยัง
ยังเหรอ มีฝีมือกับโดนตาผม ใหญ่ไหม
อุ้ยตัวเท่าๆกันเลย
เหรอ
ตัวสวยๆเลยครับ ตัวที่สวยเลยครับผมตัวนี้ มี1 แต้มครับ
ว้าว เรามาอยู่นะ
3 แต้มแล้ว
เรามาอยู่นะ
จะใส่เหยื่อไว้ใหม่ครับผมแล้วเราไปลุ้นกันอีกครับเบ็ดยังไม่หมด
มาอยู่นะ เนาะ
ใช่ ไซส์ปลาก็สวยๆอยู่
ปลาก็ใหญ่อยู่ ใช่ไหม
ใช่แล้ว ไปครับไปลุ้นกันต่อครับผม ก็ยามเบ็ดมาใกล้จะหมดแล้วครับ ได้มา3 แต้ม สวยๆ ก็มีเหยื่อหมดอยู่หลายคันครับ ปลาก็กินยังไม่ค่อยดีครับ แต่ก็พอมีตัว พอได้ตำน้ำพริกอยู่ครับผม
หรือเปล่า
ติดไหมลูก
ไม่เห็นนะ
โอ้น่าจะหลุดคันนี้
น่าจะหลุด
โอเคเดี๋ยวพ่อเปลี่ยนเหยื่อ
อ่ะ ปลาไหล
เดี๋ยวเปลี่ยนเหยื่อไว้ครับผม
โอ้ ใครกิน
อยู่ไหมลูก
ไม่ใช่ตรงนี้
ไม่อยู่เหรอ
ไม่อยู่ตรงนี้
เดี๋ยวเปลี่ยนเหยื่อไว้ก่อน
เปลี่ยนเลย
อุ้ยคันหน้ามีดิ้นครับผม อุ้ยใหญ่ไหมอะลูก อุ้ยอุ้ย
โอ้ใหญ่ใหญ่
ดึงขึ้นมาลูกลองดึงขึ้นมาสิ ดึงเบาๆนะ โอ้ หลุดไปแล้ว
ทำไมหลุดนะ
โอ้เสียดายครับเมื่อกี้ยังดิ้นอยู่เลยอะ
ใช่
หลุดไปแล้ว
หลุดเฉย
คันนี้ก็หลุด ลอยกิน โอ้ไม่เป็นไรครับเอาใหม่ครับผม โอ้เมื่อกี้ยังดิ้นอยู่เลยครับเสียดายครับหลุดไปแล้ว ก็ยามเบ็ดเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ ให้ดูที่ลูกได้กี่ตัว ลูกปิดไฟหนู ปิดไฟหนูเลย
ปิดแล้ว
ก็ได้3 แต้มครับผม ครับ3 แต้มสวยๆอยู่นะครับตายตัวหนึ่ง ตัวประมาณ2 ขีด2 ขีดครับ2 นิ้วเนี่ย ก็หลุดไปตัวหนึ่งครับหลุดไปตัวนั้นประมาณสักครึ่งกิโลครับหลุด ประมาณนะผมเห็นตัวมันนะครับมันโดด เดี๋ยวรอลุ้นพรุ่งนี้เช้าอีกรอบหนึ่งครับ รอบนี้ก็ พอได้อยู่ได้กินนะครับ3 แต้มนี้ ปลาช่อนสวยๆครับ ไปครับคืนนี้ไปนอนเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้ามาลุ้นกันครับผม ไปลูกไป